พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องฟังเลยนะครับ ระวังให้ดีจะเจอหมายเรียกค่าปรับเป็นแสน แบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ คือวันเนี้ยผมไปเจอคลิปอยู่คลิปหนึ่งพูดถึงเรื่องการขอใบอนุญาต ผมก็เลยแบบคลางแคลงใจก็เลยไปดูข้อกฎหมายที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ก็เลยไปเจอในเรื่องของ การขายออนไลน์นี่แหละครับ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการขายออนไลน์เนี่ยจะต้องจดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แต่มันจะมีในเรื่องของค่าปรับครับ ที่ถ้าใครขายแล้วไม่จดเนี่ย คุณจะโดนค่าปรับ 2,000 บาท เอาบางคนถาม 2,000 แล้วมันเป็นแสนตรงไหนวะ เพราะมันมีอีกตัวนะครับ ค่าปรับมี 2 ตัว ตัวแรกอ่ะ 2,000 ตัวที่2อ่ะเขาจะปรับวันละ 100 บาทจนกว่าคุณจะไปจด คุณลองคิดดูสิว่าคุณขายของออนไลน์มา 3 ปี 3 ปีนี่พันกว่าวัน พันกว่าวันคูณ 100 เท่าไหร่ครับ แสนกว่านะครับ นี่แค่ 3 ปียังแสนกว่า ถ้าคุณขายนานกว่านั้นแล้วคุณไม่จด คุณไม่โดนเป็นล้านเลยเหรอ อันนี้ระวังไว้นะครับ ระวังจะโดนหมายเรียกไม่รู้ตัวจากตำรวจเศรษฐกิจนะครับ มีหลายคนโดนมาแล้ว ถึงจะไม่ใช่เคสนี้ก็ตามนะครับ แต่ตำรวจเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะเรียกคุณในเคสอื่น เดี๋ยวผมค่อยมาทำในคลิปต่อไป ซึ่ง ค่าธรรมเนียมในการจดมันแค่ 50 บาท ไปจดกันซะนะครับ จะได้ไม่ผิดทำให้ถูกต้องไว้มันไม่ได้เสียเวลาอะไรมากเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ